สมิงดำลูกสวนมวยขวาบ้าพลังวัย 21 ปีจากจันทบุรีกลับมาพร้อมความมุ่งมั่นพบกับเสกสรรแฟร์เท็กซ์มวยใจเกินร้อยวัย 23 ปีจากอุดรราชธานี ซึ่งคู่นี้ถูกยกยอดมาจากศึก ONEลุมพินี 51 เนื่องจากฝ่ายหลังเกิดป่วยกระทันหัน โดยเตรียมวัดพลังแกร่งภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในศึก ONEลุมพินี 53 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ การได้รับโอกาสมาโชว์ฝีมือในศึก ONEลุมพินีทำให้ชีวิตของสมิงดำกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง หลังย้อนไปเมื่อ 2 ปีก่อน เขาได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างหนัก จนต้องพักการชกมวยที่รัก ออกไปทำงานเสริม ทั้งแบกเฟอร์นิเจอร์ทำงานก่อสร้างและขายกับข้าว เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพสำหรับเจ้าของฉายานินตาเต่าเมืองไทย เปิดตัวร้อนแรงด้วยการคว่ำคู่ชกต่างชาติมาได้ 2 ไฟต์ติดต่อกัน พร้อมรับโบนัส 3.5 แสนบาทกลับบ้าน ก่อนจะมาสะดุดแพ้ครั้งแรก ด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ให้กับฮวมเฟลิเป้ จอมแกร่งจากบราซิล ในไฟต์ล่าสุดศึก ONE 40 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยสมิงดำยอมรับว่าการร้างเวทีไปนานเกือบ 7 เดือน มีส่วนทำให้ตัวเองผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีเหมือนที่คิด เปิดโอกาสให้ทางฮวมออกอาวุธได้จะแจ้งมากกว่า เป็นฝ่ายได้รับการชูมือคว้าชัยไป ประสบการณ์ในไฟต์ล่าสุดทำให้สมิงดำได้เรียนรู้ว่าตัวเองต้องเสริมแกร่งทางด้านร่างกายอีกมาก ยิ่งต้องมาเจอกับสายบู๊โหดเหมือนกันอย่างเสกสรรเรื่องพละกำลังคือส่วนสำคัญที่อาจชี้ผลแพ้ชนะได้เลย เป้าหมายไฟต์นี้สมิงดำยืนยันเสียงแข็ง พร้อมเปิดหน้าแลกสุดตัวกับเสกสรรตามสไตล์ถนัด เพื่อพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าจิตใจของใครแข็งแกร่งกว่ากัน คนที่อึดถึกทนมากกว่าเท่านั้น ที่คู่ควรได้รับการชูมือในศึกครั้งนี้เสกสรรเป็นมวยหมัดที่พร้อมเปิดหน้าลุยแบบใจแลกใจ ถ้าเจอมวยบู๊แบบนี้ถือเป็นสไตล์ที่ชอบมาก ไฟต์นี้ตนเองมีอาวุธครบมือไปสู้ และตั้งใจว่าจะไม่เดินถอยเด็ดขาด ถ้ามีหมัดอย่างเดียวคงเอาไม่ลงแน่นอน ต้องพยายามเอาความหลากหลายเข้ามาสู้ และอยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเด็กคนนี้ก็มีดี สู้ได้สนุกไม่แพ้ใครเหมือนกัน พร้อมเดินหน้าใส่คู่ชกเต็มที่เหมือนเดิม เพราะอยากลุ้นได้โบนัสกลับบ้านด้วย ทั้งนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถติดตามชมสมิงดำวัดฝีมือเสกสรรในศึก ONEลุมพินี 53 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมทางโซเชียลมีเดียวันและทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป